เคยสงสัยกันไหมครับว่าภูมิปัญญาโบราณที่มีอายุกว่า สองพันห้าร้อย ปี จะมาบรรจบกับฟิสิกส์ควอนตัมที่ล้ำสมัยสุดๆ ได้ยังไง ฟังดูเผินๆ เหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่ความจริงที่น่าทึ่งก็คือ ทั้งสองศาสตร์นี้ต่างก็กำลังชี้ไปยังกฎพื้นฐานเดียวกันของจักรวาล และวันนี้เราจะมาไขความลับนั้นไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ พร้อมที่จะไปเจาะลึกรหัสลับของจักรวาลกันหรือยังครับ ความจริงที่ว่านี้เนี่ยมันซ่อนอยู่ในทุกสรรพสิ่งเลยนะ ตั้งแต่ร่างกายของเราเองไปจนถึงดวงดาวที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้า มาดูกันดีกว่าครับว่ากุญแจดอกนั้นคืออะไร และกุญแจดอกนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าไตรลักษณ์นั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มองสิ่งนี้เป็นแค่หลักคำสอนทางศาสนาอย่างเดียว แต่เราจะมองมันในฐานะกฎสากลที่ครอบคลุมทุกอย่างในจักรวาลเลยแหละครับ ใช่แล้วครับ พูดง่ายๆก็คือไตรลักษณ์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นกฎของเกมแห่งความเป็นจริงเลย เป็นคุณสมบัติ สาม อย่างที่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน หรือใหญ่แค่ไหน ต้องเป็นไปตามนี้เสมอ ไม่มีข้อยกเว้นเลยครับ ไตรลักษณ์เนี่ยนะครับมันก็จะประกอบด้วยด้วย สาม ลักษณะพื้นฐานด้วยกัน อย่างแรกเลยคืออนิจจตา คือทุกสิ่งมันไม่เที่ยงแท้ มีเกิดก็ต้องมีดับไป พอไม่เที่ยงปุ๊บ มันก็จะนำไปสู่ข้อที่ สอง คือทุกขตา สภาวะที่แบบถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และสุดท้ายครับ พอทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอด มันก็เลยนำไปสู่ข้อที่ สาม อนัตตา ก็คือการไม่มีตัวตนที่แท้จริงและถาวรไงครับ เห็นไหมครับว่าทั้ง สาม อย่างนี้มันเชื่อมโยงกันเป็นเหตุเป็นผลกันหมดเลย โอ้โห นี่เป็นคำกล่าวที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ มันกำลังบอกเราว่าการที่เราได้เข้าใจความจริงข้อนี้เนี่ย ถึงแม้จะเป็นแค่แวบเดียว มันกลับมีความสำคัญมากกว่าการเป็นนั่งสมาธิเป็นร้อยปีซะอีกนะ สุดยอดจริง ๆ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนะ เราลองเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละครับ มาดูกันดีกว่าว่ากฎไตรลักษณ์เนี่ย มันทำงานกับร่างกายแล้วก็จิตใจของเรายังไง ในทางพุทธปรัชญานะครับ เขาอธิบายว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า ขันธ์ห้า ซึ่งคำว่าขันธ์เนี่ยมันแปลว่ากอง หรือส่วนประกอบ คือแนวคิดนี้กำลังจะบอกว่าสิ่งที่เราเรียกว่าตัวฉันเนี่ยนะ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ก้อนๆเดียว แต่มันคือการรวมตัวกันขององค์ประกอบ ห้า อย่างเฉย แล้วเจ้าขันธ์ห้าที่ว่าเนี่ยนะครับ เราสามารถแบ่งมันออกเป็น สอง หมวดใหญ่ ๆ ได้ หมวดแรกก็คือรูป พูดง่ายๆก็คือร่างกายของเราที่จับต้องได้นี่แหละ ส่วนอีกหมวดก็คือนาม ซึ่งก็คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ความจำหรือความคิดนึกต่างๆ ของเรานั่นเองครับ ทีนี้ครับจุดที่มันน่าสนใจจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้ แม้แต่ร่างกายของเราเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นก้อนเดียวตันๆนะครับ แต่มันเป็นการประกอบขึ้นมาจากธาตุต่างๆ ดิน น้ำ ลม ไฟ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเราก็ไปยืมมาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลย พอถึงเวลาก็ต้องคืนกลับไปสู่ธรรมชาติ โอ้โห นี่คือภาพที่ชัดเจนมากๆของความไม่เที่ยง แล้วก็ความไม่มีตัวตนถาวรเลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เรามองเข้ามาที่ตัวเองแล้วนะ ทีนี้เรามาซูมเอาท์ขยายมุมมองของเราออกไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกันบ้าง นั่นก็คือ จักรวาล แล้วเราจะพบเรื่องน่าทึ่งว่ากฎเดียวกันเป๊ะๆเนี่ย มันก็ทำงานอยู่ในระดับที่มหึมาแบบนี้เหมือนกัน ทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยเขาบอกเราว่าจักรวาลของเราเริ่มต้นจากจุดที่เรียกว่า singularity ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือสภาวะที่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ทั้งสสารพลังงานเวลามิติ ถูกอัดแน่นอยู่ในจุดที่เล็ก เล็กจนเราจินตนาการไม่ออกเลย ซึ่งถ้ามองในมุมหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็คือสภาวะก่อนที่จะมีสิ่งใดที่เรานิยามได้ หรือถ้าจะให้พูดอีกอย่างก็คือ มันคือภาพสะท้อนของอนัตตาในสเกลระดับจักรวาลนั่นเองครับ แล้วดูนี่สิครับ ชีวิตของดวงดาวเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากชีวิตของคนเราเลยนะ มันมีการเกิด การเติบโต การเสื่อมสลาย แล้วก็ดับไปในที่สุด นี่มันคืออนิจจตา หรือความไม่เที่ยงในสเกลที่แบบโอ้โห ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้อีกนะเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ จุดสำคัญเลยก็คือ ดวงดาวเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งของ แต่มันคือกระบวนการที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง มันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวินาทีเลยครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักไตรลักษณ์แบบเป๊ะๆเลย โอเค เราเดินทางจากสเกลที่ใหญ่ที่สุดของจักรวาลมาแล้ว คราวนี้เราจะดิ่งลึกลงไปในสิ่งที่เล็กที่สุดกันบ้าง ก็คือโลกของควอนตัมฟิสิกส์ แล้วเราก็จะไปเจอความจริงแบบเดียวกันเป๊ะๆรออยู่ที่นั่นครับ คำถามนี้นี่น่าคิดมากๆเลยนะ โต๊ะที่เรากำลังจับอยู่ หรือเก้าอี้ที่เรานั่งเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่แข็งแล้วก็ทึบตันมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองซูมเข้าไปดูมันลึกๆ ลึกลงไปเรื่อยๆ มันจะยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่า พอเราซูมเข้าไปในสสารเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราเจอในท้ายที่สุดกลับไม่ใช่ของแข็งอะไรเลย แต่มันเป็นแค่สนามพลังงานที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่ และที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ อะตอมที่ประกอบกันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ ข้างในมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่ามากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ว่ากันว่าถ้าเราเอาพื้นที่ว่างออกจากร่างกายมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้มารวมกันนะ ตัวตนของเราทั้งหมดจะหดเหลือขนาดเท่าก้อนน้ำตาลก้อนเดียวเท่านั้นเอง เหลือเชื่อเลยใช่ไหมครับ เนี่ยแหละครับ คือจุดที่วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยยืนยันหลักอนัตตา หรือความไม่มีตัวตนได้แบบชัดเจนที่สุดเลยไอ้ความรู้สึกว่าเป็นของแข็งที่เราสัมผัสได้เนี่ย มันเป็นแค่ผลจากการทำงานของแรงและพลังงานเท่านั้นเอง คล้ายๆ กับที่อนุภาคในโลกควอนตัมที่มันไม่ได้มีสถานะที่แน่นอน คือเป็นได้ทั้งคลื่นแล้วก็เป็นได้ทั้งอนุภาคในเวลาเดียวกัน สุดท้ายแล้วมันคือกระบวนการไม่ใช่สิ่งของที่จับต้องได้จริง ๆ เอาละครับ หลังจากที่เราเดินทางสำรวจกันมาตั้งแต่ตัวเราเอง ไปจนถึงจักรวาล แล้วก็ดิ่งลึกลงไปถึงอนุภาคที่เล็กที่สุด เราก็ได้เห็นแล้วว่า มันมีกฎเดียวกันทำงานอยู่ทุกหนทุกแห่งเลย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าการเข้าใจสิ่งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปได้อย่างไรบ้าง การเปลี่ยนมุมมองตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ คือเปลี่ยนจากการมองว่าทุกอย่างเป็นสิ่งของที่มันแยกออกจากกัน มาเป็นการมองว่าทุกอย่างคือกระบวนการที่มันเชื่อมโยงถึงกัน แล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แค่เปลี่ยนมุมมองแค่นี้ ความรู้สึกที่เรามีต่อโลกทั้งใบ ก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะครับ และนี่คือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมเลยนะครับ พอเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วว่า เฮ้ย มันไม่มีอะไรเลยที่เราจะยึดถือไว้ได้จริง ๆ เราก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ทุกข์น้อยลง แล้วก็จะไปเจอกับความสงบที่แท้จริงจากข้างใน ไม่ใช่จากสิ่งของภายนอกอีกต่อไป และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่เราจะทิ้งไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ การเดินทางของเราในวันนี้ ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาโบราณ หรือวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ต่างก็ชี้ไปที่ความจริงเดียวกัน คำถามก็คือ แล้วการได้มองเห็นความจริงนี้ มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อชีวิตไปตลอดกาลได้หรือไม่ คำตอบนั้นคงอยู่ในใจของแต่ละคนแล้วล่ะครับ